สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่คอกหมูนะครับพาพี่น้องมาอัปเดต ล่าสุดนะครับหมูน้อย นะครับที่แยกออกจากแม่มา วันที่สองนะครับ ให้วัคซีนตัวสุดท้ายก็คือ ยังไม่ทันได้สุดท้ายหรอกครับให้วัคซีนอหิวาไปนะครับ แล้วผมก็สิมาไล่ฉีด พิษสุนัขบ้านะครับ ของสุนัขของสุกรนะครับ ให้อันนี้ให้อะ อหิวาสุกรไปนะครับ เพิ่งให้ นะครับแยกมาวันที่สองคือเมื่อวานนะครับวันนี้วันที่สาม ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ วันทวนสมบูรณ์ดีนะครับตอนนี้กินอาหารเบอร์หนึ่งครับพี่น้องครับ ให้กินห้างหน่อยซะก่อนนะครับเพราะว่าหมูยังไม่ทันนี่ พื้นน้ำ ตอนนี้บวกแกะครับแขนไว้เลยน้ำหมูชุดที่แล้วนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ หมู แยกจากแม่มานะครับนี่มือที่สอง นี่มือที่สองนะครับแยกมาเมื่อวานนะครับ ถ้าพี่น้องมาอัปเดตนะครับ เหลือวัคซีนอีกตัวหนึ่งครับพิษสุนัขบ้า ที่ฉีด นะครับ ยังได้สิบมือก่อน เดี๋ยวผมก็สิไล่ฉีด ฉีดไม่ยากนะครับ ตัวนี้ เป็นหมูแม่พันธุ์แล้วครับเนี่ย หมูแม่พันธุ์ดูล็อก นะครับพาพี่น้องมาใกล้ๆซื้อมาสี่พันนะครับตัวนี้ ซื้อตัวนี้มาสี่พันนะครับ กินหัวอาหารเบอร์หนึ่งคือกันครับ กินอาหารเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สี่เหลือสอบหนึ่ง นะครับนี่ก็คือพื้นคอก โรยปูนขาว เพื่อฆ่าเชื้อ นะครับ <coughs> ฆ่าเชื้อภายในคอก เดี๋ยวเราก็ อุปกรณ์เก่ายังหมดนะครับ ตัวนี้แยกมา แยกมาได้สองมือแล้วครับนี่ พี่น้องมาเบิ่ง คอกนี้หกตัวนะครับ แม่พันธุ์เรียกไว้แล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับเพื่อที่ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับของแม่ แม่เพิ่นกับต้นยืนอยู่นั่นแหละ นะครับ แยกไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น แม่พันธุ์สองสายนะครับลาดบวกแลน นะครับ แม่พันธุ์สองสายนะครับ อีกรอบหน้านะครับ ผมสิเอา เอาแลนผสมกับ ดูล็อกนะครับ ภาพเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พาไปเบิ่งแม่พันธุ์ต่อแล้วครับ พี่น้องครับ มาครับพี่น้อง แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับจะคลอดในวันที่สิบ มีนานะครับ ตอนนี้ ยังว่าท่านได้ทำความสะอาดนะครับนี่ กวาดออกมาใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็จะจัดการอีกรอบนึงนะครับ นี่แยกไปแล้วแล้วครับ รอบประมาณอีก ให้เพิ่น กินอาหารให้เต็มที่ก่อนนะครับ กำหนดมันจะอยู่ประมาณยี่สิบวันนะครับ หมูจะเป็นสัตว์ ยี่สิบถึงสามสิบวันได้นะครับ ถ้าไม่เป็นสัตว์เดี๋ยวก็มีเอา ยากระตุ้นให้เป็นสัตว์เร็วๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเอามากระตุ้น ครั้งที่แรกก็ใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่าสามสิบมื้อบ่ขึ้นก็เลย เพิ่นบ่เป็นสัตว์ก็เลยเอายามา ก็เลยเอายามา กระตุ้นเพิ่นนะครับ กระตุ้นฮอร์โมนเพศ เพื่อให้เป็นสัตว์เร็วขึ้นนะครับ แม่นี่ท้องสองนะครับ ท้องที่สองของแม่นี่แหละครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้จักตัว แม่นี่คลอดที่สิบห้านะครับ ผมตีให้นะครับท้องแบบนี้นะครับ สังเกต เพิ่นจะเป็น ในท้องเพิ่นสิบ่อนนะครับนี่ บ่อนคือปลาเพิ่นเอิ้นว่า หันหมูหลายนะครับ มันสิบ่อนคือปลาเพิ่นว่า สังเกตนะครับ พี่น้องครับ ผมไม่สังเกตนะครับนะมันจะบ่อนคือปลานะครับ แสดงว่าลูกหมู อยู่ในท้องนี่ประมาณ เก้าถึงสิบตัวได้นะครับ เป็นท้องแรกนะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับอันเพิ่นคลอด ลูกหมูขุนชุดแรกโอ้ชุดที่สองนะครับ ชุดแรกไปแล้วนะครับจำหน่ายส่งตลาด ส่งตลาดไป สิบหกตัวนะครับส่งในหมู่บ้านอีกสี่ นะครับ แล้วก็ ชำแหละอีกสองนะครับ ส่งตลาดรอบนี้นะครับ ราคากะ เริ่มแรกผมส่งไป หนึ่งร้อยนะครับส่งน้ำบ้านหนึ่งร้อย นะครับ ไปทั้งหมดไปสี่ตัว นะครับ แล้วก็มาส่งตลาดเมื่อกี้ เก้าสิบเจ็ดล่าสุดเมื่อกี้ แปดสิบแปดนะครับลดลงเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้สุกรหน้าฟาร์มนะครับ แต่หัวอาหารก็ยัง อาหารที่ให้หมูนะครับ ยังแพงคือเก่านะครับ ราคาหมูขยับลงแต่อาหารยัง ไม่ขยับลงตามมีแต่จะขึ้นไปหน้านะครับ ผู้เลี้ยงสุกรก็ต้องทำใจนะครับ การที่เราเลี้ยงหมู นะครับเราต้องทนสภาวะนะราคานำนะครับ เราต้องทน สภาวะราคาแน่นะครับหมู ราคาลงนะครับแต่อาหารก็ยังเท่าเดิม นะครับเราสิลดหม่องใดได้แน่เราก็ต้องลดนะครับ ผมให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเพื่อพี่น้องอยากเลี้ยง นะครับถ้าซื้อนะครับลูกหมูเอง ถ้าลูกหมูเจ้าของนี่มันจะได้กำไรหลายนะครับถ้าเกิดเฮาซื้อนะครับ ถ้าซื้อนี่ครับตัวละ สองพัน สองพันสามถึงสองพันห้านะครับไส้นี่นะครับ นี่ครับนี่ไส้นี่เลยครับพี่น้อง หมูหย่านมจากแม่เนี่ย สองพันสองถึงสองพันสามนะครับ สองพันห้าเลยนะครับสองพันสามถึงสองพันห้า นะครับนี่ ไส้นี่ครับพี่น้องครับ ผมเลี้ยงหมูนะครับถ้าหมูคลอดปุ๊บนี่ผมจะทำให้เขาเป็นสัตว์เร็วที่สุดนะครับเพื่อจะได้เลี้ยงต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดให้เขาเป็นสัตว์เร็วที่สุดนะครับ เพื่อจะให้ได้เลี้ยงต่อ นะครับสิบ่ให้คอกว่างนะครับ แต่ต้องเป็นลูกหมูเจ้าของลูกหมูตัวเองนะครับถึงจะมีกำไร เลี้ยงหมูแม่พันธุ์ด้วยนะครับถ้าอยากจะดีก็ หมูพ่อพันธุ์นะครับแต่ผมบ่เลี้ยงพ่อพันธุ์นะครับ ผมจะใช้น้ำน้ำ เสือมาผสมเทียมเอานะครับ เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์นำแน่เด้อพี่น้องเด้อของหมูบ้านเฮาละครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สวัสดีครับ